เราเริ่มลดตั้งแต่เหลือให้มันอยู่ตรงข้างๆนะคะ สองช่องเพื่อจะได้ลดเป็นหนึ่งห่วง สองช่องลดเป็นหนึ่งนะคะ ลดเท่ากับลดเป็นสามนะคะ สองก็คือหก สามนะคะ เราลดไปทั้งหมดสาม แล้วก็ถักปกติ ไม่ต้องลดค่ะ เมื่อเสร็จแล้วอันช่องสุดท้ายเราไม่ต้องโซ่นะคะ ทีนี้เราจะมาทำประกอบข้างหน้าละ ทำเหมือนเย็บอะค่ะ เหมือนตอนแรกนะคะ ข้างหน้ามันจะนูนๆ ข้างบนตรงเนี้ย มันจะนูนๆนิดนึงไม่เป็นไร แล้วก็กดได้นะคะ <coughs> วิธีการเหมือนเดิมค่ะ ก็ประกบไว้ข้างหน้าเลยค่ะ เพราะว่าทำข้างหลังมันจะลำบากไม่เป็นไร ทำข้างหน้าเลย ก็สอด สอดเข้าไปตรงอีกฟากหนึ่งที่มันไม่มีหาง เหมือนตอนที่เราทำส้นรองเท้าจำได้ไหมคะ แล้วก็ ไปดึงหางมา ดึงหางผ่านมา แล้วก็ลอดห่วง ค่ะ แล้วก็ทำต่อไป เหมือนเย็บอะค่ะ แล้วก็ลอดห่วง เหมือนเรา เหมือนเราเย็บ คือถ้าเพื่อนๆไม่อยากทำวิอ่า แบบนี้ก็จะตัดไหมแล้วเย็บก็ได้เหมือนกัน ไม่เป็น ไม่มีปัญหาค่ะ ตามถนัด เมื่อถึงสุดท้ายแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตัดไหม นะคะ ก็ตัด ตัดไหมแล้วเราก็ดึงลอดห่วงเข้ามา ดึงจบ ดึง จบเลยค่ะ แล้วก็ซ่อนหาง ก็ดึงซ่อนตาม ตามอ่าช่อง ช่องใหม่ที่เราถักไว้เนี่ยแหละค่ะ ดึงไปเรื่อยๆ ให้มันอยู่ในสีเดียวกันนะคะ มันจะได้ ดูเรียบร้อยแล้วก็ไม่ ไม่หลอก ดึงลงยัดลงไปข้างล่าง เนี่ยค่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ นะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ แล้วก็ถักรอบตรงนี้อีกทีหนึ่ง ทำรอบเหมือนเหมือนปกติอะค่ะ แล้วเสร็จแล้วก็ถักเชือกสอดเข้าไปทำเป็นโบติด